จากประเด็นดราม่าเดือดของวงการบันเทิงนะครับที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับเรื่องราวของสาวเมรีคัมภีร์นะครับลูกสาวของคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่ได้ออกมาประกาศยอมรับตนเองนะครับว่าเธอนั้นได้ตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มนักร้องชื่อดังอย่างคุณแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นะครับซึ่งต่อมานั้นทางด้านของฝ่ายชายก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตนเองนั้นได้เลิกกับแฟนสาวก่อนที่จะรู้เรื่องการตั้งครรภ์แล้วด้วยซ้ำและก็ได้แสดงความรับผิดชอบไปแล้ว แต่ว่าทางด้านของฝ่ายหญิงอย่างสาวเมรีนะครับก็ได้ออกมาตอบโต้สวนกลับเดือดจนกลายเป็นคนละเรื่องเลยก่อนที่ต่อมาทางด้านของฝ่ายชายอย่างหนุ่มแอมมี่นะครับจะได้ออกมายอมโพสต์ขอโทษกลางโซเชียลโดยได้บอกว่าตนเองนั้นขอโอกาสแก้ตัวแล้วก็พร้อมจะเป็นพ่อที่ดีของลูกและล่าสุดนี้นะครับทางด้านของสาวกานต์วิภากรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นนะครับเธอก็ได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับว่าเธอสงสารคนเป็นพ่ออย่างคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับแต่ว่าครั้งนี้เธอก็ได้ออกมาออกโรงเตือนจากใจของเธอเองนะครับพร้อมกับบอกว่ามีคำหนึ่งนะครับที่เธอพูดกับสามีอย่างหนุ่มเสกโลโซนะครับเป็น10 ครั้งเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับจากประเด็นร้อนของสาวเมรีคัมภีร์นะครับลูกสาวของนักร้องชื่อดังอย่างคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่ออกมาประกาศยอมรับว่าเธอนั้นได้ตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มนะครับอย่างหนุ่มแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์ซึ่งต่อมาฝ่ายชายนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตนได้เลิกกับฝ่ายหญิงก่อนที่จะรู้เรื่องการตั้งครรภ์ด้วยซ้ำแล้วก็แสดงความรับผิดชอบไปแล้วแต่ว่าฝ่ายหญิงอย่างสาวเมรีเนี่ยกลับออกมาตอบโต้สวนกลับจนกลายเป็นคนละเรื่องจนทำให้เธอเนี่ยครับต้องเข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อไปและล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับหนุ่มแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นะครับก็ได้ออกมายอมโพสต์ขอโทษสาวเมรีกลางโซเชียลนะครับโดยได้บอกว่าตนนั้นได้ขอโอกาสแก้ตัวแล้วก็พร้อมจะทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดเพื่อลูกของเราและล่าสุดนะครับทางด้านของสาวกานต์วิภากรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นเธอเคยได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับโดยเธอบอกว่าเธอสงสารคนเป็นพ่ออย่างคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับแล้วก็ในครั้งนี้เธอก็ได้ออกโรงเตือนจากใจของเธอเองนะครับโดยระบุว่า โพสต์นี้ขอโพสต์จากใจนะคะจะด่าก็ยอมค่ะ 1. ฝ่ายชายเขาเป็นนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนะคะก็ปล่อยไปเถอะถือว่าเราได้ของวิเศษของเราและได้ลูกทั้งคน 2. อันนี้พี่ขอพูดนิดหนึ่งอย่าโกรธนะคะคือว่าตอนที่น้องมีเรื่องใหม่ๆแล้วน้องไปไลฟ์เลยว่าน้องท้อง3 เดือนพี่กับพี่เสกโลโซคุยกันว่ายังไงรู้ไหมคะพูดอยู่คำเดียวเลยว่าสงสารพี่ปูจังเลยสงสารพี่ปูพูดแบบนั้นเป็น10 รอบตอนนี้ก็ยังอยากจะพูดว่าสงสารพี่ปู 3. คือว่าจะบอกน้องตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่พี่ทำงานไม่ว่างก็เลยมาขอบอกวันนี้ว่าน้องทำไมไม่ถามบอกพ่อบอกแม่ก่อนที่จะมาไลฟ์สดเพราะพ่อแม่ไม่ใช่กะโหลกกะลานะตำนานของเมืองไทยเลยแหละสงสารเขาขนาดพี่ยังสงสารเขาเลย 5. น้องรู้ไหมทำไมน้องถึงออกมาไลฟ์โดยไม่สนใจอะไร 6 ก็คือน้องรักเขามาก ก็คือจะทำอะไรให้เขาได้มี action ตอบโต้ โดยที่ไม่ปรึกษากับพ่อแม่ ลืมไปเลย เพราะรักเขาเกินไปแค่นั้นเอง 7. พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องและพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะคะ และครอบครัวของน้องทุกคนนะคะ 8. พี่และพี่เสกโลโซรักพี่ปูมากนะคะ เลยไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างมันพี่ไม่เคยสนใจ แต่ในกรณีนี้น้องเป็นลูกสาวของพี่ปู พี่ก็เลยเสือกขอโทษค่ะ 9. ตอนนี้น้องก็รักเขามาก แต่น้องอย่าไปมีความหวังเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาไปเรื่อยๆ เขาไม่หยุดค่ะ 10. น้องอยู่กับลูกที่อยู่ในท้องกับพ่อกับแม่ดีที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนเป็นห่วงน้อง รวมถึงพี่ด้วย เพราะพี่รักพี่ปูมากค่ะ 11. ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เราอยู่ได้ วันดีคืนดีในอนาคตก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้ เหมือนพี่เนี่ย เลิกกันไปไม่รู้กี่ที 12 ปีเลิกกัน 2 ครั้ง จดทะเบียน 3 ครั้ง น้องคิดดูดิ แต่น้องไม่ต้องหวังนะ เพราะพี่ไม่เคยหวัง มันเป็นไปเองตามฟ้าลิขิต 12. ดูแลลูกในท้องให้ดี ดูแลพี่ปูให้ดีนะคะ ความเจ็บช้ำของพ่อมันเกินที่จะพูดได้ว่าเท่าไหน 13. พ่อแม่ทุกคนรักลูกมาก รวมถึงพี่ก็รักลูกๆพี่มาก ถ้าใครมาทำครอบครัวพี่แบบนี้ พี่ก็กระทืบแน่1 ล้านเปอร์เซ็นต์ 14. นอนกอดพ่อเยอะๆนะคะ ช่วงนี้พ่อเริ่มซา คอนเสิร์ตลงมาสัก2 วันละมั้ง เห็นในคิวคอนเสิร์ตอะตารางไม่แน่ใจนะคะ ฝันดีค่ะ พี่ทั้งสองคนมีแต่ความหวังดีให้ครอบครัวน้องนะคะ รักพี่ปูมากๆ รักพ่อเยอะๆ